สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Hengjear Gaming นะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Roblox ในแบบที่ชื่อว่า Build A Boat for Treasure นั่นเองนะครับผม วันนี้ก็มีแขกรับเชิญพิเศษมานะครับ ก็คือ Hengjear Gaming นี่ก็คือ ไอ ดี รองผมนั่นเอง ซึ่งวันนี้ก็คือ สี่วิธีการแกล้งเพื่อนนะครับในแมพ Build A Boat for Treasure นั่นเองมีวิธีอะไรกันบ้างไปดูนะครับ วิธีที่หนึ่งนะครับ ก็ อันนี้เลย มา เดี๋ยวจะให้เพื่อนนะครับ เดินเข้ามาตรงนี้ จริงอันนี้เหมาะสำหรับเพื่อนที่ เอ เอฟ เค นะครับ อ่า ก็กดนี้เข้าไปแล้วก็ยิง เอาไว้ยิงใส่ตัวเองเฉยเลย ต้องยิงใส่เพื่อนสิมายิงใส่ตัวเองทำไม แต่ผมว่าอันนี้แหละดีสุด เพราะว่าอะไร เดี๋ยวให้ออกแล้วกัน นี่ เสียบเพื่อนให้หมด แล้วก็ดึงนะครับ ดึง เอาไว้ด้านนี้หลุดมาแล้วก็ดึง น่ารู้สึกมันน่าจะใกล้ไปนะครับ ใกล้กันไป น่าจะใกล้กันไป วางให้ห่างกันหน่อย อือ ดึงนี่ นั่นแหละ เดี๋ยวมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ย เพื่อนมันก็จะโดนดีดไปไหนก็ไม่รู้นะครับเนี่ยโหแรงมากแรงมาก คนที่เข้าไปช่วยก็จะยังไงอ่ะ มันก็จะช่วยไม่ได้นอกจากจะลบอันนี้ทิ้งอะ ก็ไม่โดนอะไรนะ คนที่เข้าไปช่วยนะถ้าครูดาวตรงนี้หมดนะคะสำหรับวันนี้นะเพื่อนของเราก็จะเลิกเป็นแบบนั้นนะเดิม นี่ ถ้าแทงอีกรอบนึงก็เหมือนเดิม <laughs> สวัสดีเลยไปที่วิธีที่สองนะครับผม วิธีที่สองนะครับ ก็ให้เพื่อนเราโหลดเรือมาลำหนึ่งนะครับ เอาเก้าอี้ให้เพื่อนก่อน ไอ้จริงเจ้าเรือแบบเรือผมก็ได้ อันนี้คือไม่ใช่เรือเพื่อนนะอะรูท เป็นเรือของ เพื่อนเรานะครับ เนี่ย เพื่อนนั่งไว้ แล้วก็รีบ รีบนะครับ มา เอานี้มาวาง วางไว้ใต้ท้องเรือนะครับ เอาเนียนๆหน่อยเออนั่นแหละ จากนั้นก็กดปล่อยเรือ แป๊บหนึ่งนะ บางทุกครั้งมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนเดิมทุกครั้ง จริงๆมันต้องเป็นอีกแบบ เดี๋ยวทำให้ดูใหม่แล้วกัน โหลดเรือมา โหลดเรือมานั่นแหละ แล้วก็ให้เพื่อนเรานะครับ เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม แล้วก็เอานี้ใส่ลงไป มา จากนั้นกดไฟเรือ เรือเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเราก็บังคับเรือไม่ได้เลยครับเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนบังคับเพื่อนก็จะบังคับเรือไม่ได้ หรือแล้วเรือมันก็จะเป็นนั้น เอา เอาไปที่วิธีต่อไปกันนะครับ วิธีที่สามนะครับก็จะเป็น จำเป็นต้องใช้แม่เหล็กนะครับ วิธีนี้ จำเป็นต้องใช้แม่เหล็ก ก่อนอื่นเอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับเอาบล็อกอะไรก็ได้เอาบล็อกเหล็กแล้วกัน บล็อกอะไรก็ได้ วางไป แล้วก็เอาแม่แม่แม่เหล็กเอ้ยนี่มันเจ็ดแม่เหล็กมา วางให้มันหันออกมานี้ แล้วก็ ที่ถูกออกนะครับแล้วก็ไปเอาเก้าอี้มา กดใช้งานแม่เหล็กแล้วก็เอาเก้าอี้วางไว้ข้างบน เก้าอี้ก็จะโดนดูดแบบนี้นะครับ แล้วให้เพื่อนเราไปนั่ง แต่นี้มันจะใช้ไม่ได้ผล มากครับถ้าเก้าอี้มันตกแล้วก็ ประมาณนี้ คือมันต้องรีบทำ มาเอาอีกรอบ เปิดใช้งานแล้วก็อันนี้วางลงไป ให้เพื่อนเรามานั่ง แล้วก็กด เอาไม่ทันเลย ไม่ทันเลยเพื่อน <laughs> การที่บังคับสองตัวพร้อมกันนี่มันเป็นอะไรที่ยากมากเลยนะ ถ้าทำกับตัวเองก็น่าจะ ก็น่าก็ก็น่าจะง่ายนะครับ อ่า เอาลืมเก้าอี้อยู่บน วางไป นั่งซะ แล้วก็กด พอพอพอ ไม่ต้องแกล้งเพื่อนแล้วแกล้งตัวเองดีกว่า แกล้งตัวเองดีกว่า มาแกล้งตัวเองแกล้งตัวเอง เอาเว้ย นี่นี่ไงครับ เหมือนเหมือนแบบ เหมือนคลิปที่ผมสอนทำ quest นั่นแหละครับ ก็ใช้เหมือนเหมือนเดิมเลยเหมือนกันเลย เอามาประยุกต์ใช้ทำ quest ได้ครับ วิธีการแกล้งเพื่อนนี่อ่ะไปที่วิธีต่อไปกันนะครับ สุดท้ายนะครับ จะต้องใช้เก้าอี้นะ เก้าอี้หนึ่งตัว เค้ก จริงๆจะใช้เค้กสองชิ้นเลยก็ได้นะครับ ถ้าใครมี แต่ผมมีชิ้นเดียวก็เอาเค้กไปแล้วกัน แล้วเค้กแล้วก็เอาเก้าอี้วางไว้ครับข้างบน เอาเก้าอี้ไว้ข้างหน้าด้วย แบบ เอาไว้ดักคนนะครับ ดักคนเยอะๆ แล้วเก้าอี้ข้างล่างออก เอาอันนี้ติดเข้าไปหลัง นี่ สักเดียวก็พอ แล้วเราก็เดินไปหาเพื่อน แล้วก็เกี่ยวเพื่อนมาแล้วก็กด ดูเหมือนมันจะไม่ไปนะครับ ก็ รู้สึก นี่เพื่อนกินเยอะมาเปล่าเนี่ย <laughs> ทำไมมันไม่ไป ตัวน่าจะหนัก ลองมาอีกรอบ มารอบนี้หวังว่าน่าจะได้นะ เหมือนจะไม่ได้นะจริงๆมันต้อง มันต้องพุ่งไปเลยนะ พาเพื่อนพุ่งไปนู่น ก็น่าจะผิดพลาดทางเทคนิคนะครับก็ ผมไม่ไม่พยายามทำต่อแล้วกัน ก็ไม่แน่ใจทำไมไม่ได้นะครับ เดี๋ยวอาจจะมาทำอีกรอบนึงเป็นคลิป คลิปแกล้ง อี พี สองนะครับ รอกันยาวๆแล้วกัน เดี๋ยวผมต้องเก็บเงินให้ได้ ห้าพันก่อน เออ นั่นแหละ ห้าพัน จะเก็บไว้ทำไมก็ รอดูเอานะครับ มาเผื่อใคร ลืมลืมลืม เผื่อใครยังไม่รู้ว่า มุมมองของคนที่ วิธีแรกนะครับ เดี๋ยวเอาให้ดูตอนสุดท้ายนี่แหละ เป็นอันนี้ ว่ามุมมองของคนที่โดน โดนแกล้งเป็นยังไงนะครับ วิธีที่หนึ่ง มา แทงเข้าไป แทงเข้าไป แล้วก็ดึง ดึงด้านนี้เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะครับ มุมมองของคนที่โดนแกล้ง ก็ถ้าอยากให้แรงกว่านี้นะครับ อย่าไปปักส่วนหัว ให้ปักส่วนตัวไปเลย แล้วก็ดึง ด้านซ้าย แล้วก็ดึงด้านขวา ปึ้ม เรียบร้อย มุมมองของตัวเองมันจะดูแบบ แบบเนี้ย เหมือนกับมันไม่ค่อยขยับเยอะเท่าไหร่ แต่ มุมมองของเพื่อนมันจำได้ไหมครับที่เห็นโดนไปอ่ะ มันแบบสะบัดขึ้นลงลงไปล่างแมปขึ้นมาบ้างประมาณนั้น ครับ ไม่ปิดคลิปตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยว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 เรียกเรียก Hengjear Gaming มาปิดคลิปด้วย ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ วู้ฮู้กระโดดพร้อมกันกระโดดพร้อมกัน